ไปเตรียมชุดดิ
ขโมยลูกจักร
เจ๊ น้ำฝนก็ไปได้ด้วยใช่ไหม
ไปได้
เออ ไปเตรียมชุดสิ ไปเลย ถ้าอยากไปก็ไปเลย
เตรียมชุด เตรียมชุดอะไร
ทำไมอ่ะ
ท่วมแน่นอนอ่ะแถวนั้น แถวข้างบน แถวน้ำฝนอ่ะ คลองเต็มเลย น่าอร่อยไหม
อร่อยไหมหอม
อร่อย
ที่เยาวราชไง
ไปเที่ยวเยาวราชมาเหรอ
พี่แก๊ปซื้อมาให้ตั้งแต่วันไหน เอาใส่ตู้เย็นแล้ว
ไอ้เครื่องหมักเครื่องดองใจถุงเบ้อเร่อนั้นนะ เอาไปหลายๆ คนกินมันก็เข้าท่าดีนะ
ไปก็ไม่ได้กินหรอก
ฮะ
เอาข้าวหอมกินดีๆ เอาแล้วฝนจะไปชุดเนี่ย
ไม่ไปหรอก
ไปไหม อยากไปก็ไปเตรียมชุดเลยไป ไปได้ ไป แม่อยากให้ไป ไป
นั่นแต่หนูอยากให้พี่อะ
ไปดิ ไปเล่นกับน้องเนี่ย น้องไม่มีเพื่อนเล่น
นิ่มแล้วเนี่ย อ่ะ
หนูจะแกะยังไงอ่ะ
ขนมปังมันเหนียว
ไม่ได้ทำกับข้าวไว้วันนี้
โอ้ย ฮ้อน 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 ฮ้อน
มันไม่กินกันแล้วไง
ไปเตรียมมานั้นก่อนก็ได้
ไปเร็ว ไปใส่ชุดเลย โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
อร่อยจัง
แม่ ข้าวในหม้อก็เยอะเนอะ
เป่าก่อนสิ
ข้าวหุงใหม่ๆ เลย
เอากัดทีเนี้ย
มันหิวหัวไปแล้วใส่มา
มันอยาก
ก็จะอยู่เพื่อน เจ๊ดูดิลูกเธอ
โอ้ย กูฮ้อน ก็บอกกัดจะเทืออีลูกอีนี่
มันพอมาถึงที่นี่อะไรอะไรมันก็กินหมดเลยข้าวหอม
อ่ะ
ป้อนไม่ทันเลยแหละ โอ้โห ย่าละเหนื่อย
ไปเตรียมดิ คนอื่นรออยู่ แม่เตรียมเสร็จแล้วของแม่น่ะ เอาไปแค่สองชุด
เอาไปใส่ตอนนอนด้วย
วันนี้ไปนอนหนึ่งคืน
อ๋อ สรุปแล้วแม่มันก็
มันไม่ร้อนเลย
ไอ้หนุ่มไปส่ง
กัดเลย กัดเลย ไม่ต้องมาเนี่ย
ฮะ
ของเต็มรถเลย
ว่าจะไปไว้ที่ไหนเนี่ย
ก็เขาจะทำเถียงนา เอาไว้เถียงนา เวลาคุณย่าไปน่ะ จะได้นั่งสบายเลย
คงไม่ไปบ่อยนะ เพราะเถียงนา ลมเยอะ
อย่าให้ขี้ไก่มันไปขี้ใส่เด้อ
เออ แม่ก็บ่ทันเอาเมือก็เอาไปเฮือนเนาะ มันหาเฮ็ดเถียงได้ แม่ก็แกงสิแกะออกเมือเนาะ ตัวนั้นน่ะก็อยู่หน้า
ที่ยายลงมาด้วยเหรอ แล้วไปไหนล่ะ
ห้องน้ำ
เหรอ
ก็นี่ไง
อ๋อ มานั่งเลย
เออ ของกินข้าวไปหา
กินแล้ว กินข้าวอยู่บ่แม่ เขาหิวก็ไปกินนะ
เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พาไปกลับไปบน แวะขอนแก่นดูหลานกันหน่อยหนึ่ง
จ้าอุ้ย ไอ้นั่น
ร้อยเอ็ด
จ้า แต่ไอ้จิ๋วอะโทร ไปหรือยังออกหรือยังแม่ออกหรือยังไปหรือยัง
อันยาอันนั้นมันที่ใช้นี่
ยายอย่าง
ยาโอริโอ
ฮะ โอริโอคืออย่าง
ยา
ยาแก้ขี้บ่
เออ
ฮะ
เพิ่นปวดท้องท้องเสียบ่
เออ
ต้องถามเอที่เหือนเรา
ยังไง ยาธาตุน้ำขาวข้างบนตู้ได้ไหม ยาธาตุน้ำขาวตา
จะทานน้ำขาวบ่
วิน เอาสิ
ยาโอริโอ
โอริโอคืออย่างอ่ะ
โอริโอเป็น
ยาแก้
คืออะไรอ่ะ
ยาฆ่าเชื้อ
ขี้กินบ่ให้ขี้
เจ๊โอริโอ
ยายก็จะเอาโอริโออะไรนี้
อะไรโอดีโอ
เขาสิ
ไอ
ยา
ขี้เหี้ยขี้ห่วย
ยาฆ่าเชื้อไง
โอดีโอคืออะไร
ยาเจ็บท้อง
บ่จักคือกัน
ถ่ายดู
เขาถ่ายท้องให้เขากินยาธาตุน้ำขาวตาไปวินนะ
เออนั่นนะ
ยาอะไรโอดีโอ
ชิชูอ่ะ
โอริโอเป็นยาประยา
มันชื่ออะไรอ่ะ
หอดแล้วมัน
ปฏิชีวนะอากินโอริโออะ
ไม่รู้อ่ะไม่เคยได้ยิน
มันสิบ่เคยเนาะ
โอริโอสมัยโบราณ
บ่เคย